ปู่ของผมเป็นหมอ ท่านคือผู้สืบทอดวิชาต่างๆ ของตระกูล จากรุ่นสู่รุ่น และเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่คนในบ้าน ท่านคือหมอจับเส้น หมอยา หมอน้ำมนต์ หมอลำ และหมอพราหมณ์ ปู่เฮ็ดไปเพื่อหยังครับ ทำไปเพื่อความสามัคคีของคนในบ้าน ได้พบปะพูดคุย ก่อให้เกิดความรัก ความแน่นแฟ้น ความอบอุ่น ความเข้าใจในครอบครัว เพื่อถ่ายทอดวัฒนธรรม ปลูกฝังภูมิปัญญาให้ลูกหลานและสังคมมีความสามัคคี เอื้ออาทร เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ดีงาม และมีความสุข
มาเยอะขวัญเอ้ย